บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือไทยเบฟรวมใจต้านภัยหนาวปีที่ 15 ลมหนาวที่พัดผ่านไปยังพื้นที่ต่างๆไม่มีใครเข้าใจเฉกเช่นชาวบ้านผู้ประสบภัยที่ได้รับความลำบากในหลายพื้นที่ที่ต้องทนสู้กับลมหนาว
บริษัทไทยเบฟเวอเรจก็เข้ามาปีนี้เป็นปีที่ 15 แล้วนะในทั่วประเทศไทยนะครับ ได้มามอบผ้าห่มกันหนาว 15,000 ผืนให้กับพี่น้องประชาชนในจังหวัดน่านนะครับ ก็คงจะ นำไปเฉลี่ยแจกจ่ายให้กับทุกๆอำเภอนะครับในพื้นที่ของจังหวัดน่านเราทุกๆปีเนี่ยก็คือขาดแคลนนะพี่น้องที่อยู่บนภูเขาเนี่ยก็ไม่ค่อยมีผ้าห่มกันหนาวนะครับเราก็ต้องทยอยแจก แล้วก็ดูพื้นที่ที่ยากลำบากก่อนครับ
เพราะเล็งเห็นถึงความยากลำบากจากภัยหนาวที่กำลังมาถึงพื้นที่ห่างไกล ซึ่งในบางครั้งบางพื้นที่ความช่วยเหลือจากทางภาครัฐไปไม่ทั่วถึง
เนื่องจากเมืองน่านนะคะประสบภัยหนาวเย็นนะคะแล้วเราก็ทราบถึงเรื่องอันนี้นะคะในโครงการที่ท่านประธานเจริญและคุณหญิงนาศรีภักดีเนี่ยทำมาตั้งแต่ 2543 นะคะมาถึงปัจจุบันก็ 15 ปีแล้วนะคะสำหรับเมืองน่านเนี่ยเราก็ทำมาปีนี้เป็นปีที่ 7 นะคะหลายอำเภอนี้มาถึงนาน้อยนะคะ เรารวมแล้วเนี่ยเราแจก ผ้าห่มสำหรับจังหวัดน่านเนี่ย101,000 ผืน จังหวัดน่านก็เป็นจังหวัดที่น่าอยู่นะคะ แล้วก็พี่น้องก็มีรอยยิ้มมีความสุขเรารู้สึกดีใจนะคะมันชุ่มชื่นใจอะค่ะ มันทำให้เรามีพลังที่จะทำโครงการนี้ต่อไป
การช่วยเหลือที่ต่อเนื่องไม่ว่านานเท่าไหร่ก็ไม่เคยทอดทิ้งเปรียบเสมือนเพื่อนที่อยู่เคียงข้างในยามเพื่อนมีทุกข์คือความตั้งใจความใส่ใจที่ต่อเนื่องยาวนานมาถึง 15 ปี บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน